เราจะเห็นว่าแผนกคลังสินค้านะครับ เขาเนี่ยจะมีเอกสารอยู่สองใบ ก็คือใบขอซื้อ ที่จะทำขึ้นมาในแผนกของตนนะครับ และส่งมาให้กับแผนกจัดซื้อนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งใบก็คือ ใบที่แผนกรับของส่งมาให้นะครับ ก็คือใบตรวจรับวัตถุดิบ เขามีสองใบนี้เนี่ยนะครับ เขาก็จะมาทำการตรวจสอบดูว่าที่เขาขอซื้อกับที่ได้รับวัตถุดิบมานั้นตรงกันหรือไม่นะครับ เมื่อตรงกันเนี่ยแผนกคลังสินค้าก็จะเอาวัตถุดิบพร้อมด้วยราคานะครับ มาจดบันทึกเอาไว้นะครับ คือเมื่อข้อมูลตรงนี้ตรงกันนะครับ แผนกคลังสินค้าก็จะเอาข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุดิบนั้น มาทำการจดบันทึกเอาไว้ในบัตรวัตถุดิบ เพราะว่าแผนกคลังสินค้านั้นมีหน้าที่ดูแลตัววัตถุดิบใช่ไหมครับว่าปริมาณเหลือมากน้อยเพียงใดนะครับ ดังนั้นเมื่อเขาได้รับตัววัตถุดิบมาแล้ว แล้วก็มีเอกสารสองใบนี้ตรงกัน เขาก็ต้องทำการกรอกข้อมูลลงไปในบัตรวัตถุดิบนะครับ ในบัตรวัตถุดิบเนี่ยก็จะบอกถึงการรับการจ่ายวัตถุดิบ และก็จะมียอดคงเหลือ ให้รู้ว่าวัตถุดิบนั้นเหลือปริมาณเท่าไหร่นะครับ เนี่ยคือหน้าที่ของแผนกคลังสินค้า เมื่อได้รับก็ควรจะต้องมีการบันทึกข้อมูลเอาไว้ในบัตรวัตถุดิบนะครับ นี่คือรายละเอียดของบัตรวัตถุดิบนะครับ ซึ่งแผนกคลังวัตถุดิบนะครับ หรือแผนกคลังสินค้าเป็นผู้ที่จะต้องจัดทำรายละเอียดของวัตถุดิบในแต่ละชนิดนะครับ รายละเอียดของมันก็มีชื่อวัตถุดิบนะครับ ว่าชื่อว่าอะไรอาจจะเป็นชื่อและมีรหัสต่อท้ายด้วยก็ได้นะครับ หน่วยนับเป็นแท่งเป็นอันเป็นชิ้นนะครับ ราคาทุนต่อหน่วยนั้นอาจจะเป็นราคาทุนมาตรฐานนะครับ ปริมาณต่ำสุดก็คือเป็นตัวเลขที่จะต้องระบุว่าถ้าเกิดจำนวนหน่วยมันถึงตัวเลขนี้แล้วเนี่ยควรจะต้องมีการสั่งซื้อวัตถุดิบเข้ามานะครับ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการใช้วัตถุดิบในการผลิตนะครับ นี่ก็คือวันเดือนปีนะครับ ในการที่ได้รับวัตถุดิบหรือในการถูกเบิกไปหรือในการรับคืนวัตถุดิบก็ต้องมีการระบุไปว่าวันที่เท่าไหร่บ้าง รายละเอียดก็ต้องบอกว่าไปซื้อมาหรือรับคืนวัตถุดิบหรือเบิกไปใช้นะฮะมีการระบุรายละเอียดไปนะครับ ราคาต่อหน่วยนะครับ ในการรับมาเนี่ยก็ต้องมีราคาต่อหน่วยอยู่แล้วนะครับ ช่องนี้ก็คือจำนวนหน่วยที่รับเข้ามาคูณกันนะครับ ราคาต่อหน่วยคูณด้วยจำนวนหน่วยก็ออกมาเป็นตัวเงินนะครับ ก็คือราคาทุนนะครับ ช่องจ่ายนะครับ ก็คือเมื่อมีการเบิกนั้นเบิกไปกี่หน่วยเป็นตัวเงินเท่าไหร่ แล้วก็มียอดคงเหลือนะครับ เหลือกี่หน่วยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับ คือตัวอย่างของบัตรวัตถุดิบนะครับ